สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะ กลุ่มหกนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีอะไรแล้วก็มันคืออะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยนักวิทยาศาสตร์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็มีเจมส์คาร์แม็กเวลล์นะคะ ซึ่งเขาเป็นคนแรกที่ได้อธิบายการมีอยู่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็เสนอสมการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ โดยสมการของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ไปรวบรวมมาจากสมการของแม่เหล็กและสมการของไฟฟ้าจากนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นที่คิดค้นไว้ก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าแม็กซ์เวลล์เนี่ยเป็นท่านแรกที่เสนอสมการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมา แล้วก็บอกว่ามันมีอยู่จริงค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำการทดลองแล้วก็พิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงนะคะ ต่อไป ไฮริชเฮิร์ตก็คือคนแรกที่สาธิตการทำให้เกิดและตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ได้ในห้องทดลองค่ะ โดยเขาทดลองโดยใช้คลื่นวิทยุนะคะ ต่อไปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนก็คือแม่เหล็กแล้วก็ไฟฟ้าตามชื่อเลยนะคะ ก็คือมันก็หมายความว่าเมื่อมีไฟฟ้าก็สามารถทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ แล้วก็เมื่อมีสนามแม่เหล็กมันก็จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็สามารถวาดลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบนแกน x y z ได้ดังรูปเลยค่ะ โดยแกน y นะคะก็จะมีทิศพุ่งขึ้น แกน x ถ้าเปรียบกับทิศทางก็จะเหมือนมีทิศไปทางมือขวาของเรานะคะ ส่วนแกน z ก็จะมีทิศพุ่งไปข้างหน้าค่ะ จะเห็นว่าก็จะมีคลื่นอยู่สองขบวนนะคะ ก็คือขบวนสีฟ้าแล้วก็ขบวนสีแดง โดยที่ขบวนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของ electric field หรือว่าสนามไฟฟ้านะคะ ส่วนขบวนสีแดงเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของ magnetic field หรือว่าสนามแม่เหล็กค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าสนามไฟฟ้านะคะมีทิศอยู่บนแกน y ก็คือลงไปข้างล่างแกน y แล้วก็ขึ้นมาบนแกน y แล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วขึ้นมาบนแกน y ค่ะ ส่วนสนามแม่เหล็กนะคะจะมีทิศทางอยู่บนแกน x คือมาข้างหน้าแล้วก็ไปข้างหลังค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบทิศทางของสนามไฟฟ้าสีฟ้ากับสนามแม่เหล็กสีแดง จะเห็นว่าทิศทางก็จะตั้งฉากกันค่ะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะประกอบด้วยกันอยู่สองขบวนก็คือ หนึ่ง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับคลื่นของแม่เหล็กนะคะ และทั้งสองอย่างนี้ก็จะตั้งฉากกันค่ะ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์นะคะก็เลยอยากรู้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางไหน เขาบอกว่าวิธีการหาทิศทางของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะว่าเคลื่อนที่ไปทางไหนเนี่ยให้เราใช้มือขวานะคะโดยให้นิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ยพุ่งไปในทิศของสนามไฟฟ้า จากการทดลองสนามไฟฟ้าตอนแรกนะคะก็คือจะมีทิศพุ่งขึ้นไปบนแกน y แล้วก็พุ่งไปนะคะ ทีนี้สนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะให้มองที่ฝ่ามือตรงนี้นะคะ ฝ่ามือก็คือทิศของสนามแม่เหล็กนะคะ ก็คือจะหันไปทิศของสนามแม่เหล็กเนี่ยหันไปทางไหนให้ดูว่าจุดเริ่มต้นของสนามคลื่นเนี่ยมันมีทิศพุ่งขึ้นมาจากแกน y ก็คือข้างหน้าเรานะคะ แล้วเราก็เลยจะแบบว่าหัน ฝ่ามือมาข้างหน้านะคะ เริ่มต้นที่สนามไฟฟ้าเนี่ยมีทิศขึ้นไปในแนวแกนบวก เพราะฉะนั้นฝ่ามือของเราที่เป็นสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะมีทิศไปในแนวแกนบวกเหมือนกันนะคะ ซึ่งในที่นี้เขาหันมาทางแกน Z เราก็หันไปทางแกน Z ค่ะ จากนั้นเขาก็บอกให้เราเนี่ยกำมือนะคะ แล้วก็นิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ยก็คือ กำรอบสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะสนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือฝ่ามือเรานะคะ แล้วก็มีนิ้วสี่นิ้วเนี่ยกำรอบอยู่นะคะ พอเรากำรอบปุ๊บเนี่ยหัวแม่มือของเราก็คือทิศของความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นนี้ ซึ่งมีทิศไปทางแกนบวก x นะคะ ให้เอามือเทียบกับรูปนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีลูกศรสีส้ม แล้วก็มีตัวแปร c ก็คือบอกความเร็วของแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ มีเวกเตอร์ข้างบนบอกว่าทิศทางความเร็วของแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเคลื่อนที่ มีทิศทางไปในแนวแกนบวก x นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถบอกได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวางนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูจากรูปข้างล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวเส้นสีส้มที่มันพุ่งออกไปก็คือ c เนี่ยมันคือความเร็วในการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กไฟฟ้าไปทางแกนบวก x ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเส้นสีน้ำเงินที่พุ่งขึ้นไปนะคะ ก็คือคลื่นของสนามไฟฟ้าค่ะ ส่วนเส้นสีแดงนะคะก็คือ มีทิศพุ่งไปในแนวแกน Z ค่ะ ทั้ง สาม อันนี้นะคะก็จะตั้งฉากกันอยู่ แสดงว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเป็นคลื่นตามขวางนั่นเองค่ะ เพราะทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นตั้งฉากกับรูปแบบของคลื่นนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ซึ่ง อันแรกก็จะเป็นคลื่นวิทยุ ต่อมาก็จะเป็นไมโครเวฟ อินฟราเรด แสงขาว รังสีอัลตราไวโอเลต รังสี แล้วก็แกมมานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือไฟฟ้ากระแสสลับด้วยนะคะ โดยที่เราก็จะเห็นได้เลยค่ะตามลูกศรที่เขาบอกนะคะว่าความยาวคลื่นมากเนี่ยความถี่ต่ำพลังงานก็จะต่ำค่ะ ส่วนความยาวคลื่นน้อยความถี่สูงพลังงานก็จะสูงค่ะ แสดงว่า กระแสไฟฟ้าสลับเนี่ยก็คือคลื่นที่มีความยาวคลื่นน้อยที่สุดค่ะ แต่ว่ามีความถี่สูงและก็พลังงานสูงที่สุดค่ะ ส่วนคลื่นวิทยุเนี่ยก็จะมีความยาวคลื่นมากความถี่ต่ำแล้วก็พลังงานต่ำนั่นเองค่ะ ดังนั้น อัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในสุญญากาศเนี่ยเขาก็บอกว่ามีค่าคงตัวประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีค่ะ เมื่อเปลี่ยนตัวกลางอัตราเร็วและความยาวคลื่นก็จะเปลี่ยนแต่ว่าความถี่ก็จะคงที่นั่นเองค่ะ
เหล็กและสนามแม่เหล็ก แม่เหล็ก คือ สารที่สามารถดูดหรือผลักทำมาจากแร่ชื่อสินแร่แมกนีไทต์ ภายในหนึ่งชิ้นมีสองขั้ว คือ ขั้วเหนือและขั้วใต้ สนามแม่เหล็ก คือบริเวณที่มีอำนาจการกระทำที่เกิดจากแม่เหล็ก อำนาจการกระทำที่ส่งออกมาจากแม่เหล็กนี้มีลักษณะเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีสัญลักษณ์เวกเตอร์ บี บริเวณปลายของแม่เหล็กภายนอก เส้นแรงแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือ และพุ่งเข้าสู่ขั้วใต้ แต่ภายในจะมีทิศจากขั้วใต้พุ่งเข้าสู่ทิศเหนือ สนามแม่เหล็กโลก สนามแม่เหล็ก เกิดจากการไหลเวียนของกระแสนิกเกิลและเหล็กหลอ Earth Magnetic Field ห่อหุ้มโลกและชั้นบรรยากาศเอาไว้ โดยมีอาณาเขตที่มีแม่เหล็กกำลังสูง เรียกว่า แมกนีโตสเฟียร์ ซึ่งมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก เนื่องจากปกป้องโลกจากรังสีต่างๆ รวมถึงปกป้องเราจากลมสุริยะ การปะทะกันระหว่างลมสุริยะและสนามแม่เหล็กโลก ทำให้เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้ หรือออโรรา แม่เหล็ก คือ ปริมาณเส้นแรงแม่เหล็กหรือจำนวนของเส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งจากขั้วหนึ่งไปยังขั้วหนึ่ง โดยแผ่ออกจากขั้วเหนือเป็นบริเวณสามมิติ และยิ่งใกล้บริเวณขั้วแม่เหล็กจะมีฟลักซ์แม่เหล็กหนาแน่น ฟลักซ์มาก ความหนาแน่นมาก ความเข้มก็มาก การเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าในสนามแม่เหล็ก คือถ้าประจุที่เข้าสนามแม่เหล็กจะมีแรงกระทำ แต่ถ้าประจุขนานหรือหยุดนิ่งจะไม่มีแรงกระทำใดๆ หากสนามแม่เหล็กพุ่งเข้ามาใส่ในกระดาษ จะเป็นดอก ถ้าพุ่งออกจะเป็นจุด หากประจุเป็นบวกให้ใช้มือขวาตั้ง หากประจุเป็นลบให้ใช้มือซ้าย
อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอการทดลองกระแสไฟฟ้าที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กนะคะ จากคลิปก็จะเห็นได้ว่ามีอุปกรณ์ก็คือมีเข็มทิศ มีสายไฟที่ต่อกับแบตเตอรี่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเข็มทิศเนี่ยวางตัวอยู่ในแนวแกนเหนือใต้ตามสนามแม่เหล็กโลกนะคะ แต่ว่าถ้าเรานำสายไฟนะมาวางบนเข็มทิศแล้วต่อสายไฟให้ครบวงจร เพื่อให้กระแสไฟฟ้าผ่านสายไฟเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเข็มทิศอ่ะจะเบนออกจากแนวเดิม ทีนี้มันก็เลยจะแสดงว่าจะต้องมีแรงแม่เหล็กไปกระทำกับเข็มทิศ แต่แรงแม่เหล็กเนี่ยมันมาจากไหน ทั้งๆที่บริเวณนี้มันมีแต่กระแสไฟฟ้าผ่านสายไฟ แต่ไม่มีแท่งแม่เหล็กอยู่ใกล้ๆ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะ ก็ถูกค้นพบโดยฮันส์คริสเตียนเออร์สเตดนะคะ และสำหรับขนาดของสนามแม่เหล็กที่เกิดนะคะ เขาก็จะหาได้จาก B เท่ากับสองคูณสิบกำลังลบเจ็ดคูณ I แล้วก็หารด้วย R ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสนามแม่เหล็กของลวดตัวนำตรงนะคะ คือเราจะใช้มือขวานะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้มือขวากันนะคะ มันจะเป็นกฎมือขวา แล้วก็นิ้วโป้งมือขวาเนี่ยจะชี้ไปตามทิศทางของกระแสไฟฟ้าแล้วกำมือรอบลวดตัวนำเส้นตรงค่ะ สมมติว่าอันนี้คือลวดตัวนำเส้นตรงนะคะ ก็นิ้วโป้งเนี่ยก็คือเป็นทิศของกระแสไฟฟ้า แล้วก็ทั้งสี่นิ้วเนี่ยกำมือรอบลวดตัวนำเส้นตรงแบบนี้นะคะ ทิศทางการวนของนิ้วทั้งสี่อันนี้นะคะ แสดงทิศทางของสนามแม่เหล็กดังรูปค่ะ ต่อไป สนามแม่เหล็กของลวดตัวนำวงกลมนะคะ ก็คือเราใช้นิ้วโป้งมือขวาเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ชี้ไปที่ทิศทางของกระแสของลวดตัวนำวงกลมแต่ละส่วนนะคะ ทิศทางของสนามแม่เหล็กตามทิศทางการวนของนิ้วทั้งสี่สรุปได้ว่าบริเวณพื้นที่ในขดลวดสนามแม่เหล็กเนี่ยมีทิศตั้งฉากกับระนาบของลวดตัวนำนะคะ เราสามารถเขียนเส้นสนามแม่เหล็กของลวดตัวนำวงกลมได้ดังรูปเลยค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งของการหาสนามแม่เหล็กของลวดตัวนำวงกลมนะคะ ก็คือกำมือขวาเนี่ยวนระนาบของลวดตัวนำโดยให้นิ้วทั้งสี่เนี่ยวนตามทิศทางของกระแสไฟฟ้าค่ะ ต่อไปสนามแม่เหล็กของขดลวดโซลินอยด์นะคะ ก็คือนิ้วโป้งเนี่ยชี้ไปตามทิศทางของกระแสไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ส่วนทิศทางการวนของนิ้วทั้งสี่เนี่ยแสดงทิศทางของสนามแม่เหล็กดังรูปเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าภายในของขดลวดวงกลมสองวงที่อยู่ติดกันทิศทางของสนามแม่เหล็กจะมีทิศทางเดียวกันค่ะ เมื่อพิจารณาขดลวดวงกลมซ้อนกันหลายๆวงนะคะ สนามแม่เหล็กจะรวมกันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กหลายบริเวณแกนของโซลินอยด์ค่ะ ซึ่งมันก็จะมีขนาดมากกว่าบริเวณอื่นๆ ส่วนทิศทางของสนามแม่เหล็กด้านนอกโซลินอยด์นะคะ จะมีทิศทางออกจากปลายด้านหนึ่ง และเข้าสู่ปลายอีกด้านหนึ่งตามแกนโซลินอยด์คล้ายกับสนามแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กเลยค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งของการหาสนามแม่เหล็กของลวดโซลินอยด์นะคะ ก็คือมันจะคล้ายกับการหาทิศทางของสนามแม่เหล็กของลวดตัวนำวงกลมเลยค่ะ ก็คือเราจะใช้มือขวาวนนิ้วทั้งสี่ไปตามทิศทางของกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำโซลินอยด์นะคะ แล้วก็นิ้วหัวแม่มือเนี่ยชี้ทิศทางของสนามแม่เหล็กนั่นเองค่ะ
แรงกระทำต่อลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ในสนามแม่เหล็ก เมื่อนำตัวลวดนำที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ไปอยู่บริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก จะทำให้เกิดแรงผลักที่เกิดจากการตัดกันของสนามแม่เหล็ก ทำให้ลวดตัวนำเกิดการเคลื่อนที่ โดยทิศทางของการเคลื่อนที่เป็นไปตามกฎของมือขวา แรงระหว่างลวดตัวนำสองเส้นที่ขนานกันและมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ถ้านำตัวลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านสองเส้นวางขนานและใกล้กันจะมีแรงการกระทำระหว่างลวดตัวนำทั้งสอง โดยจะพบว่า ถ้านำตัวขนานทั้งสองมีทิศเดียวกันแรงระหว่างลวดจะเป็นแรงดูด แต่หากลวดตัวนำขนานทั้งสองมีทิศตรงข้ามกันจะเป็นแรงผลัก แรงกระทำต่อขดลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านและอยู่ในสนามแม่เหล็ก หากเรานำขดลวดไปไว้ในสนามแม่เหล็กแล้วปล่อยกระแสเข้าไป ทำให้เกิดแรงที่กระทำต่อขดลวดสองข้างจะมีทิศตรงข้ามกัน ทำให้เกิดการหมุน จากโมเมนต์ของแรงควบคู่ เท่ากับแรงควบคู่ x ระยะทางตั้งฉากระหว่างแนวแรงทั้งสองในที่นี้ แรงควบคู่คือแรง F ที่สนามแม่เหล็กกระทำต่อขดลวดในส่วน พี คิว และ อาร์ เอส ระยะตั้งฉากระหว่างแนวแรงทั้งสองคือความยาว เอ จะได้ เอ็ม เท่ากับ เอฟ เอ
พิจารณาระนาบของขดลวด พี คิว อาร์ เอส ทำมุมเซตากับแม่เหล็ก โมเมนต์แรงควบคู่ เท่ากับแรงควบคู่คูณระยะตั้งตั้งฉากระหว่างแนวแรงทั้งสอง ในที่นี้แรงควบคู่คือแรง F ที่สนามแม่เหล็กกระทำต่อขดลวดในส่วน พี คิว และ อาร์ เอส ระยะตั้งฉากของแนวทั้งสองคือความยาว A A cos theta จะได้ M เท่ากับ F A cos theta เมื่อ F เท่ากับ L B คูณ B มุมระหว่างขดลวดในส่วน พี คิว และ อาร์ เอส กับแรงแม่เหล็กกับสนามแม่เหล็ก ซึ่งเท่ากับ เก้าสิบ องศา M เท่ากับ ไอ บี คูณ B คูณ A cos theta M เท่ากับ L A B cos theta โดย A เท่ากับ A B พื้นที่ของขดลวด พี คิว อาร์ เอส เซตาคือมุมระหว่างระนาบของขดลวด พี คิว อาร์ เอส กับสนามแม่เหล็ก เมื่อขดลวดมีลวดพันกัน N รอบ จะได้ M เท่ากับ N R N L A B cos เซตา หมายเหตุ ในกรณีที่ขดลวดเป็นระนาบรูปทรงอื่นที่ไม่ใช่รูปทรงสี่เหลี่ยม โมเมนต์ของแรงควบคู่ที่กระทำต่อขดลวดยังหาได้จากสมการ ห้า เมื่อ A เท่ากับพื้นที่ของขดลวดรูปทรงนั้น
มอเตอร์กระแสไฟฟ้าตรง ตัวพลังงานจะได้รับจากแบตเตอรี่หรือเซลล์ มีการสร้างแรงดันไฟฟ้าที่คงที่ ช่วยในการกระตุ้นไหลเวียนอิเล็กตรอนให้ไปในทางทิศทางเดียวกัน ส่งผลให้มีความแม่นยำและความต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการใช้งานไฟฟ้าที่มีความแม่นยำ อาทิเช่น การใช้ด้านความเร็ว ด้านแรงบิด เป็นต้น กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำและแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ กระแสไฟฟ้าในขดลวดตัวนำเกิดการแฟลชแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผ่านขดลวด ตัวนำมีการเปลี่ยนแปลง เรียกการเกิดกระแสไฟฟ้าลักษณะนี้ว่าการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า และเรียกกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากวิธีนี้ว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ เมื่อนำขดลวดตัวนำต่อกับแอมมิเตอร์ และนำขดลวดเคลื่อนเข้าใกล้หรือออกห่างจากแท่งแม่เหล็ก จะพบว่าขดลวดตัวนำนั้นเคลื่อนที่เคลื่อนจะมีกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้น สังเกตได้จากการเบนเข็มของแอมมิเตอร์ ในขณะที่ขดลวดตัวนำอยู่นิ่ง จะไม่มีกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้น เนื่องจากผลที่ได้จากการเคลื่อนที่ไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าเมื่อฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านขดลวดตัวนำมีค่าเปลี่ยนแปลง จะมีแรงไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้นในขดลวดตัวนำ ไมเคิล ฟาราเดย์ได้ทดลองเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำและฟลักซ์แม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลง สรุปได้ว่าแรงไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดจากที่เกิดในเกิดที่เกิดที่เกิดในขดลวดเป็นสัดส่วนกับอัตราการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านขดลวดนั้นเมื่อเทียบกฎการเหนี่ยวนำไฟฟ้าของฟาราเดย์หรือเรียกสั้นๆว่ากฎของฟาราเดย์ซึ่งเป็นกฎพื้นฐานไฟฟ้าและแม่เหล็ก
เครื่องกำเนิดไฟฟ้าและแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำในมอเตอร์ ส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นประกอบด้วยส่วนนอกซึ่งอยู่กับที่เรียกว่าตัวนิ่ง หรือสเตเตอร์ มีขั้วแม่เหล็กไฟฟ้าติดอยู่กับตัวนิ่ง ขั้วแม่เหล็กนี้อาจติดไว้หนึ่งคู่ คือขั้ว N ขั้วขั้วหนึ่งและขั้ว S อีกขั้วหนึ่ง หรือสองคู่หรือสามคู่ก็ได้ ขั้วแม่เหล็กเหล่านี้จะเรียงสลับกันไป ส่วนขดลวดนั้นพันอยู่รอบๆตัวหมุน หรือโรเตอร์ ซึ่งหมุนอยู่ตรงกลาง ลักษณะทั่วไปของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ลักษณะทั่วไปของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีด้วยกันสองชนิดคือ ชนิดกระแสตรงเรียกว่าไดนาโม และอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าอัลเตอร์เนโตซึ่งเป็นกระแสสลับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำในมอเตอร์ ในกรณีของมอเตอร์นั้นเราต้องปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ไหลเข้าไปในขดลวดที่อยู่ในสนามแม่เหล็กจะทำให้มอเตอร์เกิดการหมุนขณะเดียวกัน การหมุนนี้จะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ E ซึ่งจะมีทิศตรงกันข้ามกับแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไป จึงเรียกแรงเคลื่อนไฟฟ้าดันกลับ ดังนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้า แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำในมอเตอร์ แรงเคลื่อนไฟฟ้าลัพธ์ เท่ากับ E อิเล็กตรอน กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้ามอเตอร์จะหาค่าได้จาก I เท่ากับ E อิเล็กตรอน ส่วนด้วย R ใหญ่บวก R เล็ก ไฟฟ้ากระแสสลับ นี่คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ
เข้ากับปลายของขดลวดโดยตรง เมื่อหมุนขดลวดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสลับจะเห็นว่า แรงเคลื่อนไฟฟ้า E มีลักษณะเป็นสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับรูปไซน์ แตกต่างจากไดนาโมที่เป็นสัญญาณไฟฟ้ากระแสตรงที่เปลี่ยนแปลงตามเวลา
ไฟฟ้ากระแสสลับความสัมพันธ์ระหว่างแรงเคลื่อนไฟฟ้ากับเวลา E เล็กเท่ากับ E M ไซน์โอเมก้า t E คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า ณ เวลา t ใด ๆ E M คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงสุด โอเมก้าคือความเร็วเชิงมุม กระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ระหว่างปลายตัวต้านทานเมื่อต่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับกับตัวต้านทาน สูตร I เท่ากับ I ศูนย์ ไซน์ ในวงเล็บโอเมก้า t หรือ V เท่ากับ V ศูนย์ ไซน์ ในวงเล็บโอเมก้า t I และ V คือกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ ณ เวลา t ใด ๆ การหาค่าเฉลี่ยของกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ไฟฟ้าของกระแสไฟฟ้าสลับ อาจทำได้หลายวิธี ได้แก่ ทำการทดลองซึ่งค่าที่ได้จากการทดลองจะเรียกเป็นค่ายังผล ใช้เครื่องมือวัดโดยตรง ค่าที่ได้จากการวัดเรียกว่าค่ามิเตอร์ คำนวณหาค่าที่ได้จากการคำนวณเรียกว่าค่ารากที่สองของกำลังสองเฉลี่ย ซึ่งหาได้จากสมการ I R M S เท่ากับ I M ส่วนรูทสอง และ V R M S เท่ากับ V M ส่วนรูทสอง
วงจรไฟฟ้ากระแสสลับ ประกอบด้วยเครื่องกำเนิดกระแสสลับ และส่วนประกอบสามอย่าง คือ ตัวต้านทาน ตัวเก็บประจุ และตัวเหนี่ยวนำ ตัวต้านทานหรือรีซิสเตอร์ เป็นเฟสของกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ของตัวต้านทานจะมีค่าเท่ากันเสมอ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าสลับไหลผ่านตัวต้านทานจะเกิดความต่างศักย์คร่อมตัวต้านทานเราสามารถหาค่าความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นได้จาก วี เท่ากับ ไอ อาร์ ค่ากระแสไฟฟ้า ณ เวลาใด ๆ หาได้จาก ไอ เท่ากับ ไอ แม็กซ์ ไซน์ โอเมก้า ที และ วี เท่ากับ วี แม็กซ์ ไซน์ โอเมก้า ที ตัวเก็บประจุไฟฟ้าหรือคาปาซิเตอร์ เฟสของความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุไฟฟ้ามีค่าน้อยกว่าเฟสของกระแสไฟฟ้าอยู่พายส่วนสอง หรือ เก้าสิบ องศา เมื่อมีกระแสไฟฟ้าสลับไหลผ่านตัวเก็บประจุ จะเกิดความต่างศักย์คร่อมตัวเก็บประจุ เราสามารถหาค่าความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นได้จากสูตร วี เท่ากับ ไอ เอ็กซ์ ซี หรือ เอ็กซ์ ซี เท่ากับ ไอ ส่วนโอเมก้า ซี หรือ ไอ ส่วนสองพาย เอฟ ซี หาค่ากระแสณเวลาใดๆ หาได้จากสูตร I เท่ากับ I max sin โอเมก้า t หรือ หรือ V เท่ากับ V max sin โอเมก้า t ลบเก้าสิบองศาครับ ตัวเหนี่ยวนำหรือ inductor เฟสของความต่างศักย์ของตัวเหนี่ยวนำจะมีค่ามากกว่าเฟสของกระแสไฟฟ้าอยู่พายส่วนสองหรือเก้าสิบองศา เมื่อมีกระแสไฟฟ้าสลับไหลผ่านขดลวดเหนี่ยวนำจะเกิดความต่างศักย์คร่อมขดลวดเหนี่ยวนำ เราสามารถหาค่าความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นได้จากสูตร V เท่ากับ I X L หรือ X L เท่ากับโอเมก้า V L เท่ากับสองพาย F L หาค่ากระแสณเวลาใดๆ หาได้จาก I เท่ากับ I max sin โอเมก้า t และ V เท่ากับ V max sin โอเมก้า t บวกเก้าสิบองศาครับ กำลังไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ การหากำลังไฟฟ้าของไฟฟ้ากระแสสลับสามารถหาได้จากสูตร P เท่ากับ I V cos theta และ P เท่ากับ I กำลังสอง R และ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R ครับ